Handa mayaṃ patthanatthappaṇagāthāyo bhaṇāma se.
Yandhāni me kataṃ puññaṃ tenānudisena ca, khippaṃ sacchikareyyāhaṃ dhamme lokuttare nava. บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรมเก้าในทันที Sace tāva abhabbohaṃ saṃsāre pana saṃsaraṃ. ถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร Niyato bodhisatto va sambuddhena viyākato, nātthārassapi abhabbaṭṭhānāni pāpuṇeyyāhaṃ. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ 18 อย่าง Pañca verāni vajjeyyaṃ rameyyaṃ sīlarakkhaṇe, pañca kāme alākhohaṃ vajjeyyaṃ kāmapaṅkato. ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้า พึงยินดีในการรักษาศีล ไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า พึงเว้นจากเปือกตม กล่าวคือกาม Duṭṭhiṭṭhiyā na yuñjeyyaṃ saṃyujjeyyaṃ sudiṭṭhiyā, pāpe mitena seveyyaṃ seveyyaṃ paṇḍite sadā. ขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่ว พึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงาม ไม่พึงคบมิตรชั่ว พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ Saddhā sati hiriottappatāpā khantiguṇākaro, apasayyo va sattūhi heyyaṃ amantamuyyhako.
ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ
คือศรัทธา สติ หิริโอตตัปปะ ความเพียรและขันติ พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ ไม่เป็นคนเขลา คนหลงงมงาย Sabbāyāpāyupāyesu ceko dhammaṭṭhakovido, Yeyyeva tattha saccaṃ me ñāṇaṃ akhevamāruto. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญ เป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรม ขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขัดในธรรมที่ควรรู้ ดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น Yā kāci kusalā mayā sā sukhena sijjhataṃ sadā. Evaṃ vuttā guṇā sabbe hontu mayhaṃ bhave bhave. ความปรารถนาใดๆ ของข้าพเจ้าที่เป็นกุศล ขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้ จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกๆ ภพ
Yathā uppajjati loke
sambuddho mokkhaddesako, tathā mutto kukammehi laddho kāso bhaveyyahaṃ. เมื่อใดพระสัมพุทธเจ้า ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลก เมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรม Manussatañca liṅgañca pabbajjañcupasambadaṃ, labhitvā pesaro sīlī dhāreyyaṃ satthu sāsanaṃ. ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ ได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว เป็นคนรักศีล มีศีล ทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระศาสดา Sukhāpaṭipado khippābhiñño sacchikareyyāhaṃ, arahattaphalaṃ aggaṃ vijjāciguṇalaṅkataṃ. ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติโดยสะดวก ตรัสรู้ได้พลัน กระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศ อันประกอบด้วยธรรม มีวิชชาเป็นต้น
Yadi nuppajjati buddho kammaṃ paripūrañca me, evaṃ sante labheyyāhaṃ
paccekabodhimuttamanti. ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้น แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณ เป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทอญ